โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Free Fire กันนะ วันนี้เราจะมารีวิวโหมดไอ้นี่ รีวิวโหมดไอ้นี่กันหมาป่าเดียวดาย นี่โหมดใหม่ เพิ่งเข้ามาหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ ไปดูกันเลย เล่นไปแล้วนะตาหนึ่ง มันก็สนุกอยู่นะ โหมดนี้ก็สนุกอยู่นะทุกคน เข้ามามันก็จะให้เราซื้อปืนนะ แต่ละด่านก็ไม่เหมือนกันนะ แต่ละปืนมันจะสลับกัน นี่ ซื้อได้3ปืนเลย ซื้อปืนอะไรก็ได้นะ จะมีปืนจำกัดอยู่ หัวแตกนะครับ เต้นรัวๆไป มันเป็นไรจะเต้นรัวๆไม่ได้ทุกคน เป็นไรเต้นรัวๆไม่ได้ไปดู ปืนอะไรดีทุกคนตอนนี้ เอาปืนทอมสันแล้วกัน ทอมสันแล้วกันทุกคน คนที่ฉลาดนะเล่นเป็นอยู่นะทุกคน เราเล่นไปแล้วละตาหนึ่ง อีคนนี้ฉลาดกว่าทุกคน มันเล่นอ้อมหลังเราเลยอะ มันฉลาดว่ะ ฉลาดทุกคน นี่มันก็จะมีระเบิดนะ แต่ตอนแรกผมก็ตาเซอร์ไม่เห็นนะครับ อุ๊ยเชี่ยปลาโดนตัวเอง ปลาโดนตัวเองหมดทุกคน อะไรวะ โคตรเซอร์เลย ผมต้องเข้าหลังนะครับ ถ้าระยะใกล้นี้ก็ลูกซองชาร์จเลย จะดีกว่า นี่ครับทุกคน นี่มีพุ่มไม้ ข้อมูลนี้มันจำเป็นมากเลยทุกคน พุ่มไม้อะ พุ่มไม้ของหงอคงคือจำเป็นมากเลยนะครับ คือถ้าช็อตเนี้ยคือชาร์จเลยทุกคน เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ติดรัวๆมันเนี่ย สดๆสั่งใจทุกคน วันนี้เป็นอะไรวะ เราเน้นระยะใกล้มากกว่า ไม่ได้เน้นยิงไกลหรอกทุกคน ผมเล่นปืนนี้แล้วกัน UMP กับลูกซอง ผมรู้มันต้องซ่อมอยู่ไหน ยิงหัวสบายเลยเงี้ย ถ้าของโป่งนี้คือเราลากขึ้นเหนือได้เลยนะ มันมีโอกาสยิงโดนนะ ถ้าลากไป แล้วก็เล่นเปลี่ยนทางไปเรื่อยๆนะ โอ้ยอะไรอีกมันอ๋อ อะไรมันแจ้งเตือนวะเนี่ยเอา โอ้โห จบแค่นั้นแหละทุกคน ทำมารีวิวแค่นั้นครับ